สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้ รองทรงสูงไล่เฟดนะครับ สมัยก่อนเรียกรองทรงสูงขอบขาวนะครับ ทุกวันนี้เรียกไล่เฟดนะครับ ผมลูกค้ามา ไม่ยาวมากครับ อาจารย์วันดีจะใช้ ปัตเตอร์เลียนเปล่าๆเบอร์0ขึ้นก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วยหวีใหญ่เก็บให้กลมกลืน นะ ค่อยๆวางนะครับ วางปัตเตอร์เลียน ค่อยๆเผินขึ้น เสร็จแล้วก็ใช้ปลายหวีใหญ่ แนบเข้าไป ให้ถึงผิวเลยนะครับ ฟันหวีเข้าไปให้ถึงผิวแล้วโยกกลับมานิดนึง เสร็จแล้วก็เก็บให้เป็นผมนวลกลมกลืนขึ้นไปฮะ ปัดขาวแล้วก็ใช้หวีใหญ่เชื่อมนะครับ ขอบล่างสุดก็จะอาจารย์จะใช้ 0.5 เก็บอีกทีนึงนะครับ วิธีตัดแบบนี้ก็เป็นวิธีที่ขั้นตอนไม่เยอะนะครับ สมัยก่อนเรียกรองทรงสูงขอบขาวนะครับอันนี้เป็นรองทรงสั้นนะครับ รองทรงสูงรองทรงสั้น สมัยนี้เรียก ไล่เฟด เฟดต่ำเฟดสูง อันนี้ก็เป็น เฟดสูงพอประมาณนะครับสูง ข้างบนลูกค้าท่านนี้ก็ไว้หวีเสยได้ครับเซตเสยได้ ขอบล่างจะเก็บได้ 0.5 นะครับ อาจารย์จะเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นด้วยเบอร์0แล้วก็ตามด้วย หวีใหญ่ เสร็จแล้วก็เก็บได้ 0.5 ไปเลยนะครับ ตัดให้เสร็จเป็นข้างๆไปเลยนะครับ ดูนะครับ หัวลูกค้าผิวบางจุดก็จะมีโหนกนูน สูงต่ำมีส่วนเว้า ส่วนนูนนะครับ ส่วนที่เว้าเข้าไปเราก็ อาจารย์จะใช้ 0.5 ใช้มุมสะกิดสะกิดเข้าไปนะครับ เพื่อให้เกิดความ นวลเนียนเสมอกันนะครับ ค่อยๆวางนะครับปัตเตอร์เลียน อย่ากดมือแรงเกินไปนะครับ ถ้าเราลงน้ำหนักมือแรง หัวลูกค้าจะโยกนะครับ มือก็จะไม่ค่อยนิ่ง นั้นทำช้าๆ นิ่มๆ ลูกค้าก็จะชอบนะครับ มือหนักไปก็ไม่ดีนะครับ นะชมกันนะครับ ทรงนี้ตัดกันเยอะอยู่นะครับ ผมก็ด้านบนจะเป็นผมสั้นกว่านี้ก็ได้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้าผมลูกค้ามามากมาน้อย ถ้าข้างบนเป็น ตัดเบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6เบอร์7เบอร์8ก็เป็น skin fade นะครับแบบนี้ อันนี้ผมข้างบนอาจารย์จะซอยเอานะครับ เป็นซอยสั้นเสยได้นะครับ ผมลูกค้าท่านนี้ก็จะเป็นผมอยากโศกหน่อยๆ นะเก็บด้วยเบอร์0นะครับขึ้นเบอร์0ขึ้นปัตตาเลี่ยนเปล่าๆเลยนะครับไม่ได้อาจารย์ไม่ได้โยกฟันนะครับ ตัดเบอร์0ขึ้นไปเลยนะครับ ทรงนี้ก็ ถ้าเราจะใช้ ฟันรอง เบอร์ 1.5 เบอร์ 2 ขึ้นก็ได้นะครับ แล้วก็ ไล่ระดับลงมาเบอร์ 1 เบอร์ 0.5 เบอร์ 0 ไล่ระดับกันลงมาเรื่อยๆก็ได้นะครับ จะใช้อะไรตัดก็ได้นะครับให้ออกมาเป็นทรง ที่ลูกค้าต้องการ ทรงผมจบออกมาก็ถูกใจลูกค้าก็โอเคแล้วครับ ทุกวันนี้มีฟันรอง มีอุปกรณ์เสริมให้ใช้เยอะ ทำให้งานสะดวกขึ้นเยอะนะครับ เราถนัดอันไหนตัดออกมาสวยก็ทำแบบนั้นให้ลูกค้าไปได้เลยครับ ขอให้ทรงผมออกมาถูกใจลูกค้าก็โอเคแล้วครับ แต่คลิปนี้อาจารย์วันดี ใช้เทคนิคการ ไถขาวขึ้นเลยนะครับแล้วก็เชื่อมด้วยหวีใหญ่ ให้กลมกลืนนวลกลมกลืน แล้วก็ตามด้วย 0.5 อีกทีนึงนะครับ ก็งานก็รวดเร็วนะครับไม่ใช้เวลาไม่เยอะมากนะครับ เดินรอบเดียวจบเลยนะครับ เวลาอาจารย์วันดีขึ้น ปัตเตอร์เลียนเบอร์0จะ มุมที่อยู่ด้านบนจะต้องเฉียงๆลอยไว้นิดนึงนะครับ เพราะถ้าเราไม่เผินปากปัตเตอร์เลียนไว้นิดนึง จะออกมาเป็นขอบนะครับดูจังหวะที่วางนะครับ ก็ให้วางช้าๆค่อยๆเดินปัตเตอร์เลียนนิ่มๆท่าเดียวกันกับใช้ 0.5 นั่นแหละครับเวลาวาง ปัตเตอร์เลียนจะเฉียงๆนิดนึง มุมที่อยู่ด้านบนจะต้องลอยไว้ตลอดนะครับ เพื่อให้เกิดการไล่ระดับ ผมจะไม่เป็นขอบนะครับ เวลาเราเก็บงานก็จะเก็บง่ายนะครับ ทรงนี้ถ้าเราจะฝึกกับ เวลาลูกค้ามาตัดทรงทหารตำรวจหรือว่าเป็นทรง นักเรียน เราก็ฝึกขึ้นปัตเตอร์เลียนขาวแบบนี้ได้นะครับ ก่อนที่เราจะ ไถเป็นทรงนักเรียน นะฮะดูการวางปัตเตอร์เลียนนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ผิวของลูกค้าจะมีส่วนบุบส่วนนูนนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นไปแล้ว ความขาวได้ระดับเดียวกันแล้วก็ เราก็จะใช้ปลายหวีเก็บเชื่อมแล้วนะครับ เพราะว่าผิวลูกค้าจะไม่เสมอนะครับบางจุดก็เป็น หัวรอยบุบแล้วก็มีรอยโหนกนูนขึ้นมา เวลาเราขึ้นไปปุ๊บตรงไหนที่ยังไม่เชื่อมเราต้องใช้หวีช่วยนะครับ ปลายหวีเชื่อมให้มนให้นวล ให้ดูกลมกลืน balance กันนะครับ พอเวลาเรามาเก็บ 0.5 ก็ จะเพิ่มความสวยความนวลความเนียนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ พอลูกค้าส่วนนี้ก็จะเป็นผมโหนกนูน ส่วนบุบ ยุบลงไปแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะโหนกขึ้นมานะครับ พอเราเปิดขาวขึ้นไปปุ๊บจะเห็นทันที แต่เราสามารถเก็บได้นะครับเราใช้ปลายหวีเชื่อมแล้วก็ ไล่ระดับให้นวล เนียนกลมกลืนขึ้น ไล่แสงเงาขึ้นนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ทำช้าๆอาจารย์วันดีจะทำช้าๆนะครับไม่ได้ทำเร็ว แต่งานก็ไม่ได้ช้ามากนะครับงานก็จะเร็วไปเองนะครับ เราทำมือนิ่งๆช้าๆเบาๆ แล้วเดี๋ยวพอเราเกิดความคล่องความชำนาญทำบ่อยๆงานก็จะแม่นนะครับ ผมก็จะออกมาสวยเร็ว ทรงประมาณนี้เด็กนักเรียนก็ตัดเยอะนะครับ ลองทรงสูง รอดอนักเรียนรอดอก็ตัดนะครับทรงประมาณนี้ลองทรงสูงก็เป็นเฟสสูง นะดูเวลาเดินปัตเตอร์เลียน ค่อยๆวางมือเบาๆนิ่มๆ ทำช้าๆเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นขวาจบซ้าย นะดูเวลาอาจารย์วางปัตเตอร์เลียนนะครับมุมที่อยู่ด้านบนอาจารย์จะเฉียงลอยไว้นะครับ ความสูงของเฟด ก็จะไม่ให้สูงเกิน สูงสุดก็คือไม่ให้เกินตรงมุมขมับนี่นะครับตรงช่วงที่อาจารย์กำลังวางหวีเชื่อมนี่ครับ ทรงถึงจะได้ อันนี้คือสูงเกือบจะสุดแล้วนะครับทรง นี้เป็นเฟดสูง นะใช้ปลายหวีเชื่อม อาจารย์วันดีจะเดินปัตเตเลียน ใช้แค่มุมปัตเตเลียนซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ จะเดิน ปัตเตเลียนไปหามือที่จับหวีนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว อาจารย์วันดีจะเดินปัตเตเลียนไปหามือที่จับหวีตลอด นะ จะไม่ค่อยตกหวีนะครับถ้าเดินปัตเตเลียนท่านี้ นะครับ เสร็จแล้วเราจะตามด้วย 0.5 0.5 จะทำให้งานเราละเอียดนวลเนียนขึ้นเยอะนะครับ สมัยก่อนอาจารย์ดีก็ใช้ หวีเล็กนะครับเก็บเชื่อม แต่สมัยนี้มี 0.5 ช่วยได้เยอะครับเราใช้ทั้งหวีทั้งฟันรองผสมประสานกัน งานก็จะง่ายขึ้นครับ นะครับ มาดูกันนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆ ทุกๆคนนะครับที่กด ติดตามกด ไลค์กดหัวใจให้นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ มอบให้อาจารย์วันดีขอบคุณจากใจจริงนะครับดูทรงผมที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะหล่อเท่อีกแบบนะครับทรงนี้สบายๆเป็นผมสั้นนะครับ ด้านหน้าก็กันหน้าผากให้มีมุม มีทรงเน้นทรง นะฮะ ก็จะหล่อเท่ไปอีกแบบนะครับทรงนี้สั้นๆ เป็นแบบเฟดสูงเลยนะครับทรงนี้ ก็หล่อเท่ดูดีไปอีกแบบนะครับ ทุกวันนี้เรียกรองทรงสูงไล่เฟด เฟดเรียกได้หมดนะครับจะเป็นเฟด 0.5 เฟดขาวเฟดดำเรียกได้หมดนะครับการไล่ระดับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่มอบให้ อาจารย์วันดีก็ จะหา อะไรที่อาจารย์วันดีถนัดมาลงไว้ให้ดูนะครับทิ้งไว้ใน คลิปของอาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ